สำหรับกิจกรรมในวันหยุดของสวนสัตว์ลพบุรีมีอะไรบ้างครับอาจารย์
กรรมก็จะประกอบไปด้วยการเลี้ยงสัตว์นะซึ่งเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักนะเด็กก็จะไปเลี้ยงสัตว์ต่างๆซึ่งมีสัตว์น่ารักหลายหลายหลายอย่างนะไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็น กวางแพะ แกะเต่าหนูกระต่ายต่างๆพวกนี้มันเป็นสัตว์ที่น่ารักอยู่แล้วนะเด็กๆก็จะชอบพวกนี้นะครับสำหรับกิจกรรมอื่นก็จะมีการนั่งรถไฟชมสวนสัตว์ต่างๆพวกนี้นะครับก็จะมีการ การชมการแสดงการจับงู
นี่ก็เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะครับ อย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาด
การแสดงความสามารถของลิงอุรังอุตังหรือถ้าเด็กโตหน่อยก็จะไปนั่งหรือไปปั่นเรือถีบอยู่นู่นครับ
ปั่นเราต้องปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น แล้วไม่ต้องห่วงนะคะ สถานีปั่นที่นี่นะคะ เรามีการ safety นะคะ มีความปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อชูชีพให้กับน้องๆนะคะ ได้สนุกสนานกับการปั่นเป็ดกันค่ะ
อื่นก็จะมีเช่น ก็จะมีการแสดงลิเกมาแสดงไมอามี่ของพันปจวก็จะมามาแสดงที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวในวันหยุดต่างๆเนี่ยไม่ต้องไปไกลลพบุรีของเรามีมีสวนสัตว์ของเรามาที่นี่ใกล้บ้านนะครับผู้ใหญ่ สามสิบบาทเด็กโตยี่สิบบาทเด็กเล็กสิบบาทช่วงนี้ปิดเทอมนะครับสำหรับเด็กเล็ก ไม่เกินอายุเจ็ดขวบนะครับทางสวนสัตว์ของเราให้เข้าชมฟรีนั่งรถไฟฟรีนะครับ
มาเที่ยวสวนสัตว์ลพบุรีเยอะๆนะครับ